แล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยกันนะ คือคือผม คือถ้าถ้ายังจะทำอย่างนี้อยู่ใช่ไหมผมก็จะออกมาพูดเรื่อยๆแล้วก็เคยทำอะไรกับเพื่อนผมไว้บ้างผมไม่อยากจะพูดถึงมันนะเอาให้จบเป็นเรื่องๆแล้วก็คิดว่าเอาเรื่องนี้ให้จบแล้วมันจะได้จบแต่ว่าถ้าไม่ออกมาพูดอะไรหรือว่าไม่ได้คุยกับเพื่อนผมมันไม่ต้องมันไม่ต้องออกมาขอโทษหน้าสื่อก็ได้มึงคุยกันหลังบ้านก็ได้แค่นั้นก็คือแต่ขอให้คุยกันจริงๆเออแค่นั้นแหละคือคือคือจบแล้วแต่ประเด็นคือมันไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยอันเนี้ยผมไม่โอเค คือมันมีคนเสียหายไง
อืมอืม ก็นะ
คือมันมันมีอีกหลายเรื่องที่เขาทำกับเพื่อนผมแต่ผมไม่อยากพูดกับมึงก็โดน มามึงพูดไปดิมึงพูดความจริงไปดิ น้องในทีมการ์ดร้องไห้นะแล้วก็สุดท้ายให้ไปทักมาขอโทษแทนคือผมแค่คิดว่าแบบคือมึงเป็นผู้บริหาร คือมึงเป็นผู้บริหารน่ะแบบมึงสร้างแบรนด์หนึ่งแบรนด์มาแล้วมึงก็แบบ คือมันหนักมากทุกคนผมไม่อยากให้มันเป็นอะไรแบบนี้เลยแต่หมายถึงว่ามึงออกมาแล้วจะได้จบ แบบไม่ต้องออกมาก็ได้คือมึงคุยกันคุยกันจริงๆกับคนที่เขาเสียหายจริงๆอ่ะผมคุยกับคนที่เสียหายแล้วเขาไม่โอเคเลย นั่นแหละ อันนี้คือประเด็นที่หงุดหงิด
โอ้
ไม่ไม่ต้องโมโหไม่ต้องโมโหกู
เข้าใจเพื่อน
คือมันไม่ถูกต้องไง
ครับคือทรงมันรักเพื่อนจริงเราก็แคร์เพื่อนเหมือนกันอันนี้พูดตรง
ไม่ ไม่ใช่กับเพื่อนด้วยคือหมายถึงว่ามันไม่ถูกต้องไม่ว่าไม่ว่ามันจะเป็นใครอ่ะแต่ว่ามันไม่ถูกต้องไง
ก็ อ่าถูกไม่ถูกต้อง
หน้าแดงเลย
ประเด็นคือมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่เพื่อนกูหรือเพื่อนมึงหรือเพื่อนใคร
ผิดถูก ว่ากันไป
คือมันแค่ไม่ถูกต้องแล้วมันก็คือกูรู้ไงกูโทรถามเจ้าตัว แล้วมันไม่ได้คุยไง แค่นั้นแหละ
จริงครับอ่าพี่ถูก
เนี่ยแล้วกูเหมือนก็มึงกูมาบึ้มไลฟ์มึง
ผิดถูกว่ากันไปเนาะอืมนั่นแหละครับทุกคน
จริงกู อืม กูงงเลย
ฝากแค่มึงคุยกับ กับคนที่เขาเสียหายคุยจริงๆคือเขาไม่ฟ้องมึงก็บุญหัวแล้วจริงๆมันโดนฟ้องได้เลยนะมึงเอาคลิปคนอื่นมามึงตัดหน้าแล้วก็มึงก็ไปเปิดโฆษณา
อ่า อ๋ออืม
ผมผมอ่ะคุยผมมาโทรถามเพื่อนทั้งสองฝั่งเลยเจ้าตัวบอกเองว่าไม่ได้คุย แต่ว่าไปลงว่าคุยแล้ว แล้วมันมีเรื่องที่ว่าแบบเอาเบอร์คือโทรมาก็ไม่อยากรับแล้วก็แบบโทรเอาเบอร์แปะโทรมาเพื่อให้เขารับแล้วจะได้พูดว่าคุยแล้วอีกนะคือจริงๆผมไม่ได้อยากมาพูดอะไรแบบนี้เลยแต่หมายถึงว่า มึงคุยกับคนที่เขาเสียหายจริงๆเหอะคือคือเห็นเพื่อนผมไปไปเที่ยวอ่ะไม่ได้ คือเขาก็ไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องนี้ไงแต่หมายถึงว่ามัน มันยังไม่โอเคแล้วกัน ขอโทษคือมันไม่ไหวจริงๆไม่ต้องไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอปรับอารมณ์ก่อน
มา
มา นั่นแหละครับลูก
ไม่มันมันไม่ถูกต้องมึงพูดดิมันมันไม่ถูกต้องจริงหรือเปล่า
จริง
จริง
ก็เนาะ
จริง
ก็เหมือนกันอุ้ย
แค่นั้นแหละอะไรที่มันไม่ถูกต้องไง
ครับทุกคนฝากไว้ให้คิด <laughs> กูไม่รู้จะจบไงอะทุกคนครับ
เออกูก็ไม่รู้
ครับผิดถูกว่ากันไปเนาะอืม นั่นแหละครับทุกคน
แค่แค่นั้นทุกคน ไม่ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรกับไปคือคือผม คือ ไปมันโดนอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกันก็เพื่อนผมก็แปลกไปอ่ะคือผมก็ไม่ชอบก็พูดตรงๆก็คือไม่ชอบ จริงๆคือเหมือนเหมือนโดนเล่นของหรืออะไรวะคือกูไม่รู้มันเป็นที่อะไรของแม่งแต่
ใจเย็น
เออมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่คือกูสงสารมันไง
มีใครตรวจได้บ้างวะ โอเคกลับมา
แค่นั้นแหละ
อืม
สงสารเพื่อนกูไอ้ไปด้วยกูว่าสงสารคือแม่ง
ไม่ไม่ใช่แค่เพื่อนมึงก็เพื่อนพวกเราด้วย
อ่าเพื่อนเหมือนกัน
เออเพื่อนมึงด้วยเพื่อนกูด้วยเหมือนกัน
ถูก ทุกคนรักไปเป็นห่วงเหมือนกัน
เออ
ใช่
กูขอโทษที่กูแบบหลุดคำ
ใช่ครับ
มุดเลยตลก มึงพูดต่อเลย
แค่แค่นั้นแหละทุกคน
อืม
คือไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ผมไม่ได้คุยอะไรกับไปเยอะก็เพิ่งเพิ่งเจอกันที่ตลาดเพราะว่าคุยกันเรื่องที่โปรเจกต์เซฟวันตลาดเซฟวันโกแล้วก็แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวอะไรกันเลย จบ
อ่ะจบจบจบ
อ่ะจบ
อ่ะ
บึ้มเลย
จบนะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวมีต่อ เที่ยงคืนนี้ไง
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
ไม่หมายถึงขาย
คือไม่คือถ้ายังยังไม่ได้ take action อะไรกับคนที่เสียหายอ่ะผมก็จะ ออกมาอีก
เฮ้ย
ผมพูดแค่นี้แหละมันไม่ถูกต้อง
อืม
อ่า
อ่ะ
นั่นแหละครับ
อืม
ฝากไว้ให้คิดเหมือนเดิม
โอเค
เออ
ออกออกออก
โอ้ยมีอีกเที่ยงคืนนี้มีอีก
ไม่ไม่ออกไปก่อน <laughs> คนดูพอแล้ว
โอ้ยตายละ
คนดูพอแล้ว
มึงเข้ามา
ไม่มีอะไรครับทุกคนมาเดี๋ยว อ่านั่นแหละก็
ก็อะไร
เราจบไงดีวะ
เที่ยงคืนนี้
อ่ะทุกคนกลับมาหมดเดิมนะคะก็อย่างที่บอกว่าอ่าไอซุงมันน้อยแหละ
ครับ มันน้อยมันก็เนาะอึดอัดอั้นมาในใจตั้งแต่เช้าแล้วกินข้าวไม่ลง
เออเออ เออ
มันก็เครียด
เออเราต้อง enjoy ไปก่อนเพราะว่าทุกคน
โอ้ยอ่ะ enjoy enjoy พยายามไม่เครียดผมพยายามทำไม่ให้ไม่
ทุกคนเรา เล่น
เล่นขำเล่นอะไร
เครียดเฉย